เอาละกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ
I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.
I told you in the first song, I'll tell you in another.
I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.
I don't have a girlfriend, my hand's my only lover.
I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.
One night.
กลับกันมาในรายการ เกมแคสเกมที่ไม่มีชื่อช่วงอีกแล้วนะฮะ นะเป็นอีกรายการหนึ่งที่ไม่มีชื่อช่วงนะ ก็ช่วงนี้หายไปนานมากเลยเพราะว่าเพิ่งแบบเข้าม.ปลายอะไรยังไงก็เลยงานกูเยอะมากเวอร์กูเรียนหนักชิบหายอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่มีเวลามานั่งอ่านคลิปอะนะเข้าใจปะ ต้องเข้าใจแหละนะ และคลิปที่ลงในช่องส่วนใหญ่ก็เป็นคลิปที่ทำส่งอาจารย์ จากสังเกตไป2คลิปที่แล้วเป็นคลิปหนังสั้นกับคลิป ของดีนในจังหวัดตัวเองอะไรเงี้ยนะ แล้วกลับมาในเกม Limbo นะฮะ มันอ่านแบบนี้ใช่ไหมเป็นเกมเกมหนึ่งที่ คะแนนค่อนข้างดีแล้วก็เป็นเกมเก่ามากๆเกมหนึ่งซึ่งเมื่อก่อนเราก็ cast ไปหลายคนแล้วแหละนะแต่ผม เพิ่งเคยเห็นไงก็เลยเอามา cast มั่ง แล้วมันคิดว่าน่าจะได้หลายหลายคลิปก็เลยเอามา cast ดูนะ ราคาก็175 บาท เรื่องราวเกี่ยวกับตามหาน้องสาวที่หายไปอะไรเงี้ย get ไหม get แหละ เป็นแนว 2D นะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าหลังแล้วก็มีกระโดดได้ด้วยกระโดดฟิวแล้วก็ แค่นี้แหละมั้ง คล้ายๆเกม Inside ป่ะเพราะว่าแนวภาพมันคล้ายๆกันอะ ผมชอบภาพแบบนี้นะมันดูโอเคดีอะไม่รู้เลย อึ๊บ สไลด์ด้วย สไลด์หนอน น้องสาวพี่อยู่ไหน พี่กลางน้องสาวพี่แล้วก็นี่คืออะไร น้องแบมือให้จับเหรอ อ๋อ เป็นการ ประมาณนี้นะ อ๋ออันนี้ไงต่อ ให้ไปไหน ไปไหน มีโล อ๋อมีข้างล่างด้วย ลงสิ แค่นี้เหรอ เดี๋ยวตก ใช่นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ อ้าว แค่เริ่มคลิปก็ตายแล้วเหรอ โอ้ อะ ทำไมนึกถึงเกมNightmare ปะมันชื่อว่า Nightmare ใช่ไหม เอ้าหลังหัก มือลั่นเดี๋ยวโทษ ลง ตรงนี้ได้ไหม ได้ มืดมากเลย ถ้าเป็นขาวดำด้วยนะ ไปเลย ว้า กระโดดได้ด้วย ล่องเรือมาหารักสักคนรวยหรือจน จะเอาM100แล้วไงต่อ ต้องไปไหน อ๋อลากเรือ ลากเรือได้ด้วยเพื่อเป็นบันไดเหรอ ไงต่อ อ๋อปีน เทียงกูเนี่ย <laughs> จับ เก่งมากไอ้หนู ตามหาน้องสาวที่หายไป กูกำลังพยายามอยู่ ป่าแบบนี้โคตรน่ากลัวเลย ไม่ชอบเลย เหมือนป่าในแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะ ใช่ไหม โอ้ยเหี้ย ไม่เห็น ไม่เห็นโทษขอโทษ อ๋อนี่ไง ดึงได้ด้วย แล้วไงต่อต้องโดดข้ามไปอย่างนั้นเหรอ เออได้ เออได้ ไงต่อ มีให้ไต่อีกแล้ว กินอะไรวะโอ้ยโอ้เกือบไปแล้ว ตรงนี้มีกับดักด้วย ว่าทำอะไร ไอเสียงเหมือนมีแมลงวันตอมอยู่นับร้อยตัวอะไรเงี้ย ได้ยินไหม นั่นเออ ทำไมวะทำเพื่ออะไร เมื่อกี้ทำเพื่ออะไร ไงต่ออ๋อแค่นี้ อ๋อเมื่อกี้มันน่าจะเป็นซากอะไรสักอย่างหนึ่ง ให้กับดักมันงาบไปทีหนึ่งแล้วก็ทำให้เบาลงแล้วจะขึ้นไปได้ เป็น puzzle ที่ง่ายมากๆแต่กูไม่รู้ไง เอ๊ะมี เศษเหี้ยร่วงมาด้วย น่าจะมีนั่นกูว่าแล้ว ฮะไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัตว์ ป่ามันมืดอ่ะมันมืดมากๆเลยอ่ะ เรามาเพื่อตามหาน้องสาวที่หายไปนะ Where are you my sister แล้วยังไงต่อ ตรงนี้คืออะไรเป็น puzzle อีกแล้ว อ๋อตาย คืออีหยังวะ ก็มันมีน้ำอยู่ไม่ใช่เหรอ อันนี้เดาเล่นนะ ปีนไม่ เดี๋ยวลองหาดู อ๋อตรงนี้มีเถาวัลย์ห้อยอยู่ ใครจะไปเห็นวะ ขึ้นยังไง ขึ้นยังไงวะ อ๋อ มึงเอารางวัลโอลิมปิกไปเลย เก่งชิบหาย โดด ไปเลย เราลงไปได้เลยปะ ไม่เอาไม่เสี่ยงดีกว่า เฮ้ยเฮียน่ากลัวชิบหาย ลงมาเป็นเรือให้กูไอ้เป็นสะพานให้อย่างงี้เหรอ แล้วเด็กมันว่ายน้ำไม่เป็นเลยเหรอวะ มึงลงไปวิเดียวมึงตายเลยอะอะไรวะ เฮ้ยตามหาน้องสาวด้วยเข้มแข็งดีผู้ชายเปล่า กูตายนะจริงกูตาย <laughs> รู้สึกว่ากล้องกูมืดไปใช่ไหม เดี๋ยวลองขยับไฟดู ช่วยไหม ไม่รู้ ช่วยแหละ ใช่ ช่วยแหละ หน้าใสไร้สิว ก็เฮียแล้ว ข้างบนมี กับดักอยู่ เป็นแบรแท็บ เชี่ยอะไรเนี่ย เป็นเหมือน ขาแมงมุม แล้วกูจะเอามันลงมายังไง ใครก็ได้ช่วยแก้ puzzle ตรงนี้กูที กูไปต่อเป็นละ โง่มากเลยเนี่ย แล้วยังไงต่อ และยังไงต่อ ไม่มีอะไรกูเลย ไม่มีกล่อง ไม่มีเชี่ยอะไรเลย ข้างบนมี bear trap อยู่อ่ะ จะเอาขึ้นมายังไง เอาทุย จะเอาลงมายังไง
A few moments later.
ได้ยินเสียงไหม เป็นเหมือนเสียงเหล็กแก๊งๆ น่าต้องให้นี่มันทุบพื้นแล้วก็จะมีแรงสั่นทำให้ที่นั้นลงมา อ๋อ กูเก็ตละ อย่าตายเพราะไอ้แถบเหี้ยนี่นะ <laughs> แล้วก็เอาไอ้เหี้ยนี่ไปให้มันหนีบใช่ไหม กูเก็ตละ กูโหดมาก กูเป็นคนที่ฉลาดสุดๆไปเลย ไอน์สไตน์นี่เป็นเพื่อนกูเอง ออกมา เยี่ยม เจ็บไปในมึงไอสัตว์ กูโหดจริงๆ แล้วก็เป็นแมงมุมตัวบับเบลเลอร์ วิ่งแบงบน แมงมุมปูวะ เหมือนมีกล้ามด้วยนะ แล้วก็เลื่อนลงไปเรื่อยๆ เป็นมืดสีดำๆครึ้มๆ มัวๆ สไลด์ลงไปเลย โอ้ มืดมากๆ มันมืดแบบมืดมากๆเลยอะ อะไรเนี่ย ขาติดใยแมงมุมงั้นเหรอ อ้าว ออกไม่ได้ ช่วยด้วย ไม่ ไม่ ไม่ติด no อ้าว ก็ตายดีอย่างงี้ มันพันกูเป็นสายไหมเลยเฮีย แดกไหมไม่แดกอ๋อ มึงผูกเปให้ด้วยไอ้เฮีย สบายเลยมึงสัตว์ นานแดกใช่ไหม เอ้ย ตายยัง อ๋อดิ้นได้ ดิ้นสิพ่อหนุ่ม ดิ้นสิพ่อหนุ่ม ดิ้นดิ้นเข้า หลุดแล้วหลุดแล้วโย่ อ้าว ไอ้เฮียโดดเป็นผีกองกอยเลยสัตว์ เป็นผีจีนน่ะที่มันโดดแล้วมีใยมันติดบนหน้า ไอ้เฮียมึงจะไปอย่างงี้จริงๆเหรอ ถ้าเป็นโดดใช้กดกระโดดมันจะเร็วกว่า อ้าว สวยชิบหายเหี้ยเป็นดักแด้แล้วยังต้องมาจมน้ำตาย ไปเก่งหนู ไปช่วยน้องสาว น้องสาวพี่ no เตรียมกระโดดมากอะ อีกนิดนึงคือมึงไปโอลิมปิกได้แล้ว no ไอสัตว์ทำไงวะ ต้องกระโดดที่สุดท้ายอย่างเงี้ยเหรอเฮ้ย ปะเยี่ยม รู้สึกว่าไอ้ ใยนี่มันเริ่มหลุดลงเรื่อยๆแล้วนะอ้าว ที่ทั้งหัว โอ้โหสาผ่านเมื่อกี้ไม่ได้แล้ว กูต้องมาแฟลชแบ็กไปเยี่ยม ผลักให้มันไปโอเคแล้วก็ออกมาเร็วลูกเร็ว เยี่ยม ครึ่งแรกเป็นคนปกติครึ่งหลังกูเป็นดักแด้เยี่ยมสายไหมนาอร่อยชิบหาย เอ้า เชี่ยเลยวะ อ๋อ ก็ ขอพักไว้เพียงเท่านี้ ค่อยต่อ EP หน้าเพราะว่านะค่อยๆแยกเป็น EP ไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย อย่าลืมตามภารกิจตามหาน้องสาวด้วยนะไปละ